คุณเมธารัตน์วงปานพัฒนาการอำเภอเนินขามครับ คุณอินสวลีนพยา
นอนเลยนะคะในวันนั้นนะคะทางสภาวัฒนธรรมนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนพวงศ์
อาหารคาวก่อนนะฮะ อาหารคาวเราจะเริ่มไปที่อาหารคาว
เป็นงานที่ทางการท่องเที่ยวและทางวัฒนธรรมรับผิดชอบแต่เขา เดี๋ยวดูผ้าฮะดูผ้าของแต่ละอำเภอนะครับก็
เฉลยค่ะเพื่อให้เข้ากับการใส่ได้ดี
ฝากท่านผู้ว่าฝากมาเหมือนกันว่า
อำเภอมโนรมค่ะมาในชุดผู้ใดสวมใส่ผ้าไทยมโนรมผู้นั้นคือผู้รื่นรมใจค่ะ
ครับวันนี้เป็นผ้าฝ้ายทอมือ นะครับ ผู้แสดงแบบ คุณฉัตรภาแดงไผ่ครับผู้นำอาสาพัฒนาตำบลท่าฉนวน และคุณชาคริตโพพิทักษ์ครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับ ออกแบบโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมโนรมร่วมกับคุณพิกุลขำแจ่ม ตัดเย็บโดยห้องเสื้อกำไลบายพิกุล
ใช่ค่ะชุดของคุณฉัตรนภาแดงไผ่นะคะเป็นผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติจากอำเภอเนินขามนะคะกระโปรงตัดเย็บจากผ้าฝ้ายย้อมครามและชายกระโปรงได้ใช้เทคนิคการไดคัตเป็นรูปเรือสำเภาทองที่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอมโนรมและลงสีครามค่ะสีของชุดนะคะจึงเป็นการคุมโทนด้วยสีฟ้าและสีขาวที่ให้ความรู้สึกเรียบหรูและสบายค่ะ
ครับสำหรับคุณชาคริตโพพิทักษ์ครับเป็นเสื้อคลุมเป็นผ้าฝ้ายทอมือจากอำเภอเนินขาม ย้อมด้วยสีของดอกกันนิกาครับด้านหลังใช้เทคนิคการไดคัตเป็นรูปเรือสำเภาทอง นะครับ รวมทั้งผลส้มโอขาวแตงกวานะครับสีฟ้าของเรือได้จากสีครามและสีเขียวจาก ของส้มโอนะครับได้จากสีครามผสมกับสีของดอกดาวเรืองครับ
ใช่แล้วค่ะ